ช่อง 7 HD ร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน และคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีครับ ช่วงนี้หมอสังเกตว่าแดดแรงเหลือเกิน ใครที่ต้องออกไปโดนแดด ต้องระวังโรคแพ้แสงแดดด้วยนะครับ การป้องกันทำอย่างไร ไปพบคุณหมอผู้เชี่ยวชาญกันครับ โรคแพ้แสงแดดมีลักษณะอย่างไรครับ
ค่ะ โดยทั่วไปแสงแดดที่มายังผิวโลกมีหลายชนิดด้วยกันนะคะ แต่ที่มีบทบาทสำคัญกับทางผิวหนังคือแสงอัลตราไวโอเลตหรือแสง UV ซึ่งประกอบด้วย UVA และ UVB ค่ะ โดยทั่วไปถ้าเราได้รับแสง UV ในปริมาณสูง อาจจะเกิดเรื่องของผิวแดง แสบ ไหม้ ผิวสีเข้มขึ้น หรือถ้าได้รับในปริมาณสูงระยะยาว อาจจะเกิดเรื่องของริ้วรอย หรือมะเร็งผิวหนังได้ค่ะ ในคนไข้ที่เป็นโรคแพ้แสง คนไข้จะมีความไวต่อแสงแดดมากกว่าคนปกติ สามารถเกิดผื่นผิวหนังผิดปกติได้ ถึงแม้ว่าได้รับแสงแดดเพียงปริมาณเล็กน้อยค่ะ ซึ่งโรคแพ้แสงสามารถพบได้ในทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้สูงอายุค่ะ
จะสังเกตอย่างไรว่าเป็นโรคแพ้แสงแดดครับ
โดยทั่วไปเราจะพบผื่นผิวหนังบริเวณนอกร่มผ้านะคะ เช่น ใบหน้า ใบหู แขนด้านนอก หลังมือ โดยอาจพบลักษณะเป็นตุ่มแดง ตุ่มน้ำพองใส เป็นผื่นแดง หรือเป็นปื้นนูนหนา มักจะมีอาการคันหรือแสบร้อนร่วมด้วย เราสามารถทำการทดสอบเพิ่มเติมได้ค่ะ โดยการฉายแสงแดดชนิดต่างๆ ไปที่บริเวณผิวหนัง เพื่อดูว่าคนไข้มีการแพ้แสงชนิดใด จะได้ให้การรักษาและหลีกเลี่ยงได้อย่างถูกต้องค่ะ
ขอคำแนะนำการปกป้องผิวจากแสงแดดครับ
โดยทั่วไปนะคะ แนะนำหลีกเลี่ยงการโดนแสงแดดจัด โดยเฉพาะในช่วงเวลา 10-14 นาฬิกา ถ้าจำเป็นต้องออกแสงแดด ควรใส่เสื้อคลุมแขนยาว สีเข้ม ใช้หมวกปีกกว้าง ใช้ร่ม และทาครีมกันแดดที่สามารถป้องกันได้ทั้งแสง UVA และ UVB โดยดูจากค่า SPF ที่มากกว่า 30 สำหรับการป้องกันแสง UVB และค่า PA 3 บวกขึ้นไปสำหรับการป้องกันแสง UVA ค่ะ ทั้งนี้ในคนไข้ที่เป็นโรคแพ้แสงแดดจำเป็นจะต้องให้ความสำคัญกับการป้องกันเหล่านี้มากยิ่งขึ้นเป็นพิเศษค่ะ
แสงแดดยังคงมีประโยชน์ รับแสงแดดแต่พอดี เพื่อสุขภาพผิวที่ดีของทุกคนครับ กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน